โอ้ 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 Rosaria is my queen ขอขอขอดูตู้หน่อย Oh my goodness ไม่ได้ Kazuha นี่ไม่ไม่เสียดายเลยนะ เพราะกูอยากได้โรซาเลีย Oh look at that queen กูอยากโดนเหยียบจัง แล้วแล้วก็ look at that my boy my little boy yeah ยังไม่ทำ quest แรงสิ้นฮะ เราจะไป เราจะไปซื้อ จะไปซื้อ น้ำศักดิ์สิทธิ์ Holy Water อ่า เราต้อง เอ้ย ผิด <laughs> เราต้องปรับเวลานะ เดี๋ยวนะ ปรับเวลา ตื่นมาสหายข้า ข้าจะซื้อน้ำยาศักดิ์สิทธิ์ ตื่นมาทำงานทำการสหายค่ะ ตื่นมาค้าขาย อุ้ยฝนตกซะด้วยนะ ฟิว สวัสดีคุณฮอปกิน วันนี้เราอยากจะซื้อน้ำศักดิ์สิทธิ์จากเจ้า อาริกาโตไซมัตเอาละฝนตกแบบนี้ เหตุดีหรือเหตุร้ายแต่ประเด็นคือเน็ตกูเน่ามาก แดงใช่ โอเคเราจะเราจะไปยังจุดจุดเดิมของเรา เราจะไปหาเวนติสมะ เราจะอัญเชิญ Kazuha มา ดึงดึงดึง ค่อยๆเดินไปนะอีหนู เงียบ เงียบ อ่ะ เรียบร้อย สูตรเดิม ต้องเต็งต้องเต็งต้องเต็งเอาล่ะ เอาล่ะ ก่อนที่เราจะ ก่อนที่เราจะต้องไปอธิษฐาน เราต้องไปร้านค้า โอ้หวัดดีจีนสั่ง เราจะต้องไปซื้อ Primogem เท่าไหร่ โอ้เรามีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสอง โออิชิเดส และเราก็จะกิน Holy Water เอ๊ะครับผม <laughs> แล้วเราก็จะกิน Holy Water ตื่นเต้น แล้วเราก็จะกิน Holy Water กดแบบเน้นย้ำ เอาละนะแม่หนูน้อย เราจะเข้าสู่การอธิษฐาน โรซาเรีย please come hear me my home Oh Oh my god อาวุธหลุดเลดสักอย่างสิ No <laughs> yes or no อาวุธหลุดเลดสักอย่าง อย่าให้กูดีใจเวอร์ please please Oh my god Oh my god หนึ่งโลครั้งเดียวฮะ Oh my god Oh my god Yes my queen ไม่ได้ไม่เคยดีใจขนาดนี้ Oh my god ครั้งเดียวฮะ ครั้งเดียว Oh my god Oh my god my boy ฉันแค่อยากได้โรซาเลียเท่านั้นเองอะนะนะ โอ้ my god โอ้ได้สักได้ Kazuha แล้วเราเราจะเอาอีก เราจะเอาสิ่ง <laughs> เอาไปเปิดอาวุธ <laughs> นะ เราไม่หวังอะไรมากแล้วเราเรา <laughs> แค่นี้ เปิดอาวุธดีกว่าฟงเย้เปิดอาวุธเย้โอ้ได้ดาบใหม่ด้วยนะโอ้ Oh my god Oh my god ทำอะไรไม่ถูกแล้วฟงวง น้ำศักดิ์สิทธิ์ฮะทุนไปซื้อครับ <laughs> น้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นไม่อยู่จริง แล้วก็สตาร์ดัส เฮ้ยเอาเปล่า เอาเปล่า โอชิเดสอาริกาโตใส่มัน ตอนนี้เราจะเอาอาวุธหรือ อาวุธก็น่าสนใจดีนะ เราเปิดทีละอย่างก็ได้นะ เมื่อกี้เราเปิดไปสองครั้งแล้วเราก็จะเปิดอันนี้อีกครั้งหนึ่ง งง งง โอ้ ฉันได้ธนูใหม่ เจ๋งเป้งไปเลย ไม่เคยดีใจขนาดนี้มาก่อนเลย ในที่สุดฉันก็ได้โรซาเลีย โอ Kazuha อย่า เอ่ออย่าน้อยใจไป ฉันก็รักนายนะ งง งง โอ้ดาบฟอร์เนียนอะ งง ฉันมีความสุข ฉันมีความสุขแล้ว โอ้กดผิดน่ะ ฉันมีความสุขแล้วน่ะ มันดีจริงๆเลยนะ ผู้ชายเข้าบ้านมาใหม่ สวัสดีมิตรสหายค่ะ เยี่ยมใหม่บอย สวัสดีเพื่อน
雨降る風の中、刀を持ちて裸足で歩く。拙者は楓原和葉と申す。四方をさまよう浪人でござる。同じ旅路を行く者同士、共に歩もうではないか。
เย้ よろしくお願いします。 <laughs> อี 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 Favorite and yes, my queen favorite too. Yes, my queen. I want.
そこの信徒、何か困っていることがあれば私を頼るといいわ。祈祷がしたいだけなら他のシスターに。ん？信徒じゃない？
เหยียบ เหยียบดิฉันเปิดเหยียบดิฉันค่ะ อ้าว อ้าว อาริกาโตเวนติ อ่ะไม่ใช่สิอาริกาโต บาบาทอสมา อาริกาโตลูมิน ขอบคุณนะลูกที่ทำให้แม่ได้มีวันนี้ ผู้ชายเข้าบ้าน หนูคุณจะดีใจ อ้าว อ้าว พูดอะไรเรื่อยเปื่อยแล้วคุณเนี่ย